สวัสดีค่ะ NAMO วังน้ำเขียวค่ะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียว พาทุกท่านมาเที่ยวที่ห้วยกระบอกนะคะ ห้วยกระบอกอยู่ที่หมู่บ้านไทยสามัคคีค่ะ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ มีหมอกลงค่ะ อยู่ที่ห้วยกระบอกนะคะ ทางไปโรงคั่วกาแฟค่ะ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปได้นะคะ ทางไปโรงคั่วกาแฟค่ะ ผักไร้สารอยู่ตรงข้ามกับห้วยกระบอกนะคะ ค่ะนี้กำลังย่างปลาฉลาดนะคะ ที่ได้จากห้วยกระบอกค่ะ นี่เป็นสินค้าของชาวบ้านที่มาขายแถวบริเวณห้วยกระบอกนะคะ นี่คือปลาที่ย่างเสร็จนะคะก็จะมาแพ็คจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาเที่ยว มีปลานิลปลาช่อน ปลาฉลาด ปลาบูนะคะ ที่ย่างสำเร็จแล้วนะคะ เอาไปทำปลาป่นนะคะ เอาไปต้มโคล้งค่ะ เป็นของฝากได้นะคะ ฝั่งนี้ปลูกมะละกอกล้วยนะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามของห้วยกระบอกนะคะ จะปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งแตงกวา ฟักทองนะคะ อากาศยามเช้านะคะ ประมาณ8 โมงเช้าค่ะ มีหมอกลงนะคะ อากาศครึ้มๆค่ะ นโมวังน้ำเขียวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นโมวังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ